เป็นกิจวัตรประจำวันเขาเรียกนะ นะก็วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ถึงเวลา จะพาเพื่อนๆไปดู เจ้าสี่ขาเหมือนเดิม เดี๋ยวเย็นนะเดี๋ยวผสมให้อยู่ ชีวิตประจำวันเขาเรียกว่ามันก็เหมือน เราตื่นขึ้นมาตอนเช้าแบบนี้คือเราต้องมาเช็คเจ้าสี่ขาเราก็เช็คว่าตัวไหนเป็นอะไรยังไง นะตัวไหนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตัวไหนที่อยู่ตัวไหนที่ไม่อยู่นะครับตื่นขึ้นมาก็เช็คก็นับนะ บางทีก็นะมัน <coughs> วุ่นวายอยู่แบบนี้แหละ แต่มันก็ต้อง <coughs> ทำ แต่มันก็ต้องทำนะ มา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  โอ้ย มานี่เร็วมานี่เร็ว อันนี้เขาก็จะมีน้ำกินอยู่ตลอด มาอ้วนอ้วนอ้วนมาทางนี้เร็ว อ้วนมา อ้วนอ้วน อ้วนมา ทางนี้เร็ว ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไปกินไปกิน หมีขาวนี่ก็วิ่งไปวิ่งมานะหมีขาวนี่ มามามา
เออนี่ลมดีแต่ต้นลาวเนี่ย
งานนี้ดำมา
มันบอกว่า
มา
ผมก็เลยให้
เอาอ้วน กิน กิน กินด้วยกัน อยู่นี่ไปทำงานเหนื่อยเหมือนกัน มามาดำมา มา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 สมุนเดินตาม ใจเย็นใจเย็นรอหน่อยนิดนึง รอก่อน โอ้อย่าเหยียบรองเท้าสิ เป็นกิจวัตรประจำวันเขาเรียกนะ แต่ว่าก็กว่าจะได้ให้อาหารเด็กๆก็ ต้องออกจากปฏิบัติหน้าที่ก่อนออกเวรก่อนถึงจะได้มาให้นะแต่ถ้าเกิดว่าให้ตอนที่ ปฏิบัติเวรนี่คือมันก็ต้องทิ้งป้อมอะไรต่างๆนะครับเมื่อไม่มีคนนั่งแทนก็ไม่สามารถที่จะมาให้ได้ นะเมื่อมีคนนั่งแทนนะครับไปแทนที่เราก็ได้ ผมก็ได้ มาให้อาหารเด็กๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีคนเปลี่ยน นะก็ไม่สามารถที่จะออกมาให้ได้นะครับมัน ก็เป็นหน้าที่นะครับแล้วก็ อาหารต่างๆนี่ก็มันก็มีอยู่นะครับแต่ว่าคือ น้องๆหรือว่า น้องๆ นับถือศาสนาอิสลามแบบนี้เขาก็ไม่สามารถให้ได้นะครับมันก็ได้เฉพาะไทยพุทธนะครับบางคนเองนะครับที่เขาให้ นะเพราะว่า ก็หลายอย่างนะครับเมื่อเช้านี้ก็กว่าจะได้มาให้อะไรต่างๆผมก็หาเก็บขี้หมา นะครับเก็บขี้ตามของเราเก็บขี้ด้วยนะครับ ยามเช้าเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยอันดับแรกเลยต้องเก็บขี้หมานะครับ ตามเต็มนะเมื่อเช้าก็ นะกว่าจะได้แล้วทีนี้มัน ไม่สามารถที่จะไป ตรงไหนได้ก็คือมันก็ จัดเลยนะทั่วกองร้อยเลยนะทีนี้มันก็เป็นหน้าที่รับผิดชอบของผมแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนที่เขาให้อาหารนะครับก็จะประมาณนั้นนะคนอื่นเขาก็ไม่ได้เก็บเหมือนเรา นะครับ คือน้องๆเขานับถือศาสนาอิสลามนะครับเขาก็ไม่สามารถแตะต้องได้นะครับอันนี้ก็เข้าใจมา โอ้ย เนี่ยสำหรับผมชงอาหารให้เด็กๆนี่ไม่เหลือนะครับกินหมดทุกเม็ดเลย ไม่เหลือสักเม็ดเลยหิว ผมจะดูว่าเวลาเขาหิว เขาจะกินได้ไหมนะครับเมื่อเขาไม่หิวเรามาให้มันก็เสียทิ้ง นะครับผมก็ต้องดู การมาให้อะไรต่างๆด้วย นะ เพราะว่าการให้เนี่ยคือผมจะดูระยะเวลาด้วยนะครับถ้าเวลาสายๆเนี่ยก็เหมือนคนนั่นแหละนะเหมือนสายๆเขาก็หิวนะครับเมื่อหิวเราก็ต้อง เอาให้นะครับมันก็จะกินหมดนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่หิวเดี๋ยวนี้คือมันก็ไม่หมดนะครับเดี๋ยวมุดขึ้นอะไรขึ้นมันก็ต้อง เสียนะครับ ต้องดูสภาวะอากาศด้วย ถ้าเกิดว่าฝนตกมาแบบนี้ก็ไม่ได้อีกนะครับ
มองจันทร์นภาส่องลงมาฉันภาวนาก่อนดาราลับเลือนหายหากใครอยู่บนนั้น ช่วยฟังเสียงของฉันที
มาแพนด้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 ามา เร็ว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 แพนด้าเร็ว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 
ในคืนเดียวดายหัวใจกับรำร้องฉันมองข้างกายยังไม่มีใครอยู่ข้างเคียงโปรดเถิดจันเอ๋ย
ไปอีก ไปเดี๋ยวไปให้ฝั่งนู้นก่อน
ให้พบที ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักและไม่ทิ้งฉันไว้อยู่ลำพังด้วยรักที่ใจใฝ่ปอง
เป็นกิจวัตรประจำวัน แบบนี้แหละ ทำไปเถอะ ได้บุญ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแก๊งนะครับอันนี้ตัวเล็กแก๊งตัวเล็กก็มี ตัวเล็กด้วย นี่มีตัวเล็กด้วย
ขอสักคนที่เข้าใจฉันพร้อมมอบใจให้ครอบครอง
อันนี้ก็เป็นหนึ่งแก๊ง
ขอ
มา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 
ดาวได้ไหม ถ้าเขายังอยู่แสนไกลช่วยพาเข้ามา
มามามา จะกินตากแดดหรือกินในร่ม
ฉันที
กินตากแดดนั่นแหละ
ไม่ต้องสวยเด่นไปงดงามดังเทพีแค่รักเราไม่ทิ้งฉันไว้
ไปกันเด้อ
ด้วยรักที่ใจใฝ่
กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆเดี๋ยวกูไม่อยู่ก็ไม่มีคนดูแลนะกินเยอะๆ สาวน้อยยืนตามมันจะมาทำไมฮะ จะมาทำไมล่ะฮะ เดี๋ยวเขาสวบดากเอานะ มานี่เร็วเร็วเร็วมานี่เร็ว นี่ฉันมีถ้วยใหม่มาให้เจ้าด้วย อยู่กับหมอนเหมียวเหมียว เอากินด้วยกันกับเหมียวเหมียว กินด้วยกันกับเหมียวเหมียว มีปลาป๋องด้วยดิ มีปลาป๋องด้วยเหมียวไปไหนหมดเหมียวไปไหนหมด กินด้วยกันกินด้วยกัน มานี่เหมียว จับ อันนั้นให้เหมียวกิน ลงมาลงมา ลงมาเร็วๆ ไหนล่ะมามา ไม่กล้ากินเหรอมามามาทำไม่กล้า ไม่กล้ากินให้เหมียวกิน อันนี้เก็บมาพร้อมกันกับเจ้าสองขา เก็บมาพร้อมกัน โตแล้วนี่โตแป๊บเดียว แต่ว่าสองขาโตแล้วก็ดื้อกว่า นะพอดื้อกว่าทีนี้ก็ ตัวนี้ก็ไม่กล้าเอาไปฝั่งนั้นนะฝั่งของผมอยู่เพราะว่าเดี๋ยว ตัวใหญ่กัดเอาก็เลยให้เขาอยู่ฝั่งนี้ตัวเดียวเขา ให้อยู่เขา ให้เขาอยู่กับแมว เพราะว่าเขาเลี้ยงแมวเขาอยู่กับแมว <laughs> นี่ เขาจะอยู่ด้วยกันกับแมว อันนี้เป็นหนึ่งแก๊งแก๊งหมา ตัวเล็กตัวนี้อยู่กับแมวน้องแมว มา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  จ้าเอ๋หมีขาวไปไหนเอ๊ะ ทำไมเจ้ามานอนอยู่ที่นี่ <laughs> กินอิ่มแล้วก็นอนนะดิ ไปส่วนที่เหลือคือ กระจายไม่ทั่วถึงหมด ก็จะเอาไปให้เหลืออยู่อีกแก๊ง หนึ่ง
ดี
หมาบุญรอด
มาบุญรอด ดูด
หมาบุญรอดี ไป
โอ้ไอเสือนี่นักรบจริง หมาพันนักรบ
ไม่ต้องแย่งกันนะ แย่งกันทำไมเอา เดี๋ยวจะนั่งอยู่นี่ กินจนอิ่มเดี๋ยวถ้ากูไปนี่พวกมึงต้องกัดกันแน่นอนเลยกินเลยไม่ได้ว่าหรอก อันนี้ก็เป็นแก๊งสุดท้ายแก๊งสุดท้ายแล้ว ก็จะมีอยู่ตรงนั้น 2-3 ตัวเดี๋ยวค่อยให้ต่างหาก โอ้ย โอ้ย โอ้ยให้เขากินอิ่มก่อนเหรอถึงกล้ากินไม่กล้ากินไม่กล้ากิน ไม่กล้ากินได้นี่ อันนี้คู่แฝดนางสาวแดงเนี่ยคู่แฝดนางสาวแดง เป็นแฝดกัน เสร็จหรือยังอิ่มหรือยังเร็วๆรีบกิน ไอเสือไม่ต้องรีบมึงอะนะ นี่ไม่ได้กินกับเขาแล้ว อันนี้แม่อ้วนนี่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 ผมให้ดูแม่อ้วน นี่คือแม่อ้วน นะครับใครที่ดูคลิปผม ตั้งแต่ TikTok นะครับ TikTok ที่ผมลงไปเมื่อประมาณ5 ปีที่แล้ว นะครับนี่ เขา5 ปีที่แล้วคือตัวเท่าแขนเนี่ย นะครับผมเคยลงคลิปอยู่ที่ว่าเปิดประตูออกมาเขามานั่งรอเนี่ยถ้าใครติดตาม TikTok ผมเมื่อ5 ปีที่แล้ว เพราะว่าถ้ามาติดตาม YouTube นะครับ YouTube ผมทำได้ปีเดียวเองนะครับปีกว่านะปี2 เดือน3 เดือนเอง เนี่ยพอดีเขาโตเขาก็คลอดเจ้าอ้วนออกมาแล้วอ้วนมันก็ขี้เกียจเข้าใจไหมรู้ไหมว่าเจ้าอ้วนมันขี้เกียจไม่รู้หรอก <laughs> ไปเดี๋ยวไปเอาอาหารมาให้ก่อนเหลือตัวเดียวนี่แหละ มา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  มีไก่ด้วยนะครับ มีไก่ด้วย ไก่งวงเขาเรียกว่าไก่งวง อันนี้ไก่งวงนี่ก็สามารถนอนหงายได้นะเนี่ยเขานอนหลับเหมือนคนเลยไก่งวง <laughs> นะครับก็สิ้นสุดการให้อาหารเด็กๆนะครับก็รอบเลย นะก็กว่าจะได้ให้ก็อย่างที่บอกนะครับต้องออกเวรต้องออกจากการปฏิบัติหน้าที่ก่อนเพราะว่าการให้อาหารหมาหรือว่า ให้อาหารเด็กๆนี่คือมันเป็นงาน มันเป็นงานนอกนะครับมันไม่ใช่งานหลวงนะครับมันเป็นงานที่เป็นงานเสริมเท่านั้นเองนะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นงานหลักนะครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่ให้เด็กตั้งแต่เช้านะครับบางทีการที่ต้องปฏิบัติงานแต่เช้าอ่ะคือเราต้องเอางานส่วนรวมก่อน นะครับเพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการให้อาหารหรือว่าการดูแลเจ้าสี่ขาต่างๆหรือการเล่นการหยอกล้ออะไรต่างๆนะครับก็เป็นการที่เสริมนะครับเป็นงานเสริมเท่านั้นนะครับไม่ใช่งานหลักนะครับเลี้ยงหมาไม่ใช่งานหลักนะครับแต่เป็นงานเสริมนะ บางทีเราก็ต้องแยกออกตรงนั้นด้วย นะครับแยกออกเพราะว่าการที่ จะได้ดูแลแต่ละครั้งก็ต้องปฏิบัติหน้าที่เสร็จนะครับแล้วก็ต้องทุกคนนะครับต้องเป็นแบบนั้นนะถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้ให้อาหารแบบนี้เราก็ต้องขออนุญาตด้วยนะครับต้องขออนุญาตกลับเข้ามาให้อาหารเขาก่อนอันนั้นแบบนั้นได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา ทิ้งภารกิจนะครับ แล้วก็มาให้อาหารเด็กๆ โดยพลการนะครับ โดยที่การที่มันก็ต้องควบคุมนะครับ การที่เราอยู่ในพื้นที่แบบนี้นะครับ มันก็จะ ทำอะไรโดยพลการไม่ได้นะครับ การให้อาหารนี่ก็เป็น กิจวัตรประจำวันนะครับ แต่เป็นภารกิจเสริมแค่นั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนนะครับ ผู้ที่อยู่แนวหลังนะครับสนับสนุนอาหารหมาอาหาร แมวต่างๆนะครับ ก็ทุกอย่างนะครับเหมือนผมเป็นตัวสื่อตัวกลาง นะครับ ที่รับอาหารมาให้เด็กๆนะเพราะว่าเป็นหมาจรนะครับ หมาที่เก็บมาจากป่าภูเขานะครับ ไม่ใช่หมาที่เลี้ยงเพาะพันธุ์ขยายขึ้นมานะครับ แต่เป็นหมาที่เก็บมานะครับแล้วเป็นหมาจรนะครับ หมาที่เขาอยู่แต่ก่อนนะอยู่ตรงนี้ก็เขตอภัยทานก็จริงนะครับ แต่ว่าคือการเขตอภัยทานก็จะมีพระอยู่รูปสองรูปนะครับเขาก็ไม่ได้ ให้อาหารเหมือน ผมนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะเพราะว่าพระเขาก็มีกิจของเขานะครับ หลายอย่างนะครับอยู่วัดก็จริง แต่อยู่วัดคือมันเป็นภารกิจเสริมของพี่ๆทหารอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าทหารชุดก่อนเขาก็ทิ้งไว้ให้นะครับทหารที่มาอยู่ใหม่ก็ต้องดูแลต่อแบบนี้มันก็จะประมาณนี้นะครับ ในการเลี้ยงหมาอะไรต่างๆนะเหมือนผมออกปฏิบัติงานแบบนี้ ผมก็นำเข้ามาเก็บเข้ามานะครับ เหมือนเจ้านี่เจ้าสองขานี่ นะเขาก็เอามาทิ้งนะครับเขาเอามาทิ้งอยู่ข้างป้อม นะตอนนี้ก็ดื้อมากนะดื้อซน นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การอยู่หรือว่าการบริหารนะครับ การดูแลต่างๆนะครับ ก็ทุกวันก็จะทั่วถึงนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าเวลานะครับ เราจะได้ดูแลเขาตอนไหนนะครับ เพียงแค่ว่า ทำอะไรนักหนานะเหรอ ฮะ นะครับ โอเคนะจากนี้ผมก็จะ ถึงเวลาเข้าเวรพอดีนะครับ ออกเวรก็เข้าเวรต่อนะก็หาเวลาว่างมาให้อาหารเด็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่อยู่แบบนี้ก็จะฝากน้องๆไว้นะครับ ถ้าผมอยู่ก็จะมีการหมุนเวียนการให้อาหารอยู่นะครับ ก็ขอบคุณแนวหลังทุกคนนะครับ ที่สนับสนุนอาหารเม็ดนะครับ สนับสนุน ทางด้าน การช่วยเหลือต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณมากลำพังผมและเพื่อนๆคงไม่ไหวนะครับ นี่ก็เป็นหมาจรหมดนะครับ ได้บุญได้กุศลนะครับ ก็ขอให้บุญกุศลกลับไปหานะครับ แนวหลังทุกคนนะครับร้อยล้านพันเท่านะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ ขอให้ทุกคนไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่จนนะครับ ก็คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็ขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะโอเคนะครับสวัสดีครับ ครับนะเราก็ปฏิบัติหน้าที่เข้าเวรกันต่อไปนะไม่ว่าจะ เป็นภารกิจหลักภารกิจเสริมนะก็ขอบคุณที่นะครับติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับสวัสดีครับ